Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Tactics ทู นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะพวกนายหลังจากที่เกม Ragnarok Tactics ทู เปิดได้มา แปด วันแล้วเนาะบางคนอาจจะเริ่มรู้แล้วนะครับว่าตัวละครไหนที่มันดีบ้างนะฮะส่วนใครที่เพิ่งโหลดมาเล่น ไม่รู้ว่าตัวไหนที่ใช้งานได้ดีๆมั่งนะครับในคลิปนี้ฉันจะมาบอกตัวละครที่อยู่ในระดับ tier SS กับ tier S ให้ดูกันละกันนะ พวกนายจะได้ปั้นถูกตัวเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าตัวละครที่อยู่ในระดับ tier SS กับ tier S นั้นนะครับจะมีตัวอะไรกันบ้าง และ skill ในแต่ละตัวเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับ ไปดูกันได้เลยฮะ tier SS ตัวแรกนะครับ คงจะหนีไม่พ้นกับ Magaleta ธาตุแสงนะครับ นางสามารถลบ debuff และเอฟเฟกต์ควบคุมทั้งหมด บนตัวละครฝั่งเราทุกตัวได้นะครับ และยังสามารถเพิ่มความเร็วฟื้นฟู Energy ให้กับฝ่ายเราทั้งหมดได้อีกด้วย แถมยังเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และการเคลื่อนที่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ passive skill นะครับสามารถฮิวเลือดให้กับตัวละครที่มีเลือดต่ำสุดได้อีกด้วย ส่วน skill ที่สามนะครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ และพลังโจมตีเวท ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะพร้อมกับเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ และพลังป้องกันเวทอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะรวมทั้ง damage ที่เราได้รับนั้นนะครับจะลดลงด้วยนะ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแถมถ้าเกิดนางตายนะครับจะฮิวเลือดให้กับฝ่ายเราทั้งหมดได้อีกด้วยนะถือว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับตัวที่สอง Katrinn ธาตุแสง ตัวนี้โจมตีเวทค่อนข้างที่จะแรงครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปล่อย skill เพิ่มอีก หนึ่ง ครั้งถึง สอง ครั้งเลยนะครับลดพลังโจมตีได้และลด speed ของศัตรูลงได้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการโจมตีเดี่ยวด้วยนะครับศัตรูที่อยู่รอบๆ ตัวที่เลือดต่ำที่สุดเนี่ยจะได้รับ damage เวทไปด้วยนะครับเพิ่ม damage เวทให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับสามารถทับซ้อนได้สูงสุด สาม ชั้นด้วยกัน เมื่อทับซ้อนจนถึง limit นะครับจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับและ passive อันสุดท้ายนะครับ damage skill ก็จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่เข้าสู่สนามนั้นนะฮะจะได้รับ Max Energy ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์และทุกครั้งที่ใช้ skill Mind Combo จะใช้ Energy ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง skill Mind Combo กับ Napalm Beat นะครับจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำการโจมตีแบบต่อเนื่องนะฮะตัวที่สาม randel ธาตุแสงสามารถยั่วยุศัตรูได้นะครับและศัตรูที่ถูกยั่วยุอยู่นั้นนะฮะจะลดพลังโจมตีกายภาพ และพลังโจมตีเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ พร้อมกับลดพลังป้องกันลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะสามารถแทงให้กับทีมได้ด้วยนะครับเมื่อถูกโจมตีแบบธรรมดา สาม ครั้ง damage กายภาพที่ได้รับเนี่ยจะลดลง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับและถ้าหากเราใช้ skill Provoke นะครับจะสามารถฮิวเลือดให้กับตัวเองได้ด้วยนะ passive ที่สามนะครับเมื่อถูกโจมตีธรรมดาจะมีโอกาส ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับ damage เวทลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากใช้ skill Provoke นะครับจะทำให้ฝ่ายศัตรูรอบๆตัว randel นะครับได้รับ damage กายภาพไปด้วย skill ที่สี่นะครับทุกครั้งที่ผ่านการต่อสู้หนึ่งวินาทีเลือดของตัวเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงสุดถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะและหลังจากผ่านไป ยี่สิบ วินาทีนะครับสามารถต้านทานการควบคุมได้ด้วยตัวที่สี่ Alphoccio ธาตุมืดถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะเด่นในเรื่องของการลดพลังป้องกันของศัตรูได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะสามารถลดพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทได้ด้วยนะครับซึ่งลดลงเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ skill ที่สองเมื่อโจมตีธรรมดานะครับจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยได้รับ damage กายภาพไปด้วยและยังสามารถลด energy ของศัตรูได้ด้วยนะครับสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ skill ที่สามเมื่อโจมตีธรรมดาสามครั้งนะครับจะสุ่มตัวละครฝ่ายศัตรูสามตัวสร้าง Chaos Node ใส่นานต่อเนื่องสิบวินาทีนะครับและจะทำให้ศัตรูนะครับเข้าสู่เลเวลสี่ของ Dark หมายความว่าในช่วงนี้นะครับศัตรูเนี่ยพลังโจมตีกายภาพแล้วก็พลังโจมตีเวทลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และขณะโจมตีแบบธรรมดานะครับจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวเองเนี่ยติด stun skill ที่สี่เมื่อมีตัวละครใดก็ตามในสนามตายนะครับจะสุ่มศัตรูเพื่อเสริม Chaos Node บนตัวนานต่อเนื่องสิบวินาทีซึ่ง Chaos Node ตรงนี้นะครับจะเกิดจาก skill ใดก็ตามก็จะเพิ่มระยะเวลานานขึ้นหกวินาทีเลยนะตัวที่ห้า Eremes ธาตุมืดเป็นตัวละครที่ล้วงหลังได้ดีมากๆเลยนะครับสร้าง damage เป็นกายภาพซึ่งในขณะที่ทำ damage นะครับจะพุ่งเป้าไปยังตำแหน่งที่มีพลังป้องกันค่อนข้างต่ำหากเป้าหมายเดิมนะครับถูกโจมตีหลายครั้งตั้งแต่ครั้งที่สองเป็นต้นไปนะฮะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองนะครับขณะเริ่มการต่อสู้ Eremes เนี่ยจะหายตัวไปยังด้านหลังของฝ่ายศัตรูที่มีเลือดที่ต่ำที่สุดนะครับสร้าง damage เป็นกายภาพค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะและตัวที่โดน Eremes ตีอยู่นั้นนะครับจะไม่สามารถฟื้นฟู Energy ได้เลยนะ skill ที่สามถ้าเกิดอัพ skill นี้นะครับ damage ก็จะรุนแรงขึ้นและยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ด้วยนะครับสามวินาที skill ที่สี่เวลาทำ damage นะครับจะเจาะเกราะศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้ง damage ที่ตัวเองได้รับเนี่ยจะลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโจมตีธรรมดาหกครั้งนะครับจะทำให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเนี่ยติดสถานะ Blood King ซึ่งในสถานะดังกล่าวนี้นะครับการรักษาทั้งหมดจะถูกแปลงเป็น damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต่อเนื่องนานสิบวินาทีเลยนะฮะตัวที่หก Sheci ธาตุมืด skill ที่หนึ่ง Sheci จะยิงศัตรูที่มีเปอร์เซ็นต์ Energy สูงที่สุดนะครับและทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไปเล็กน้อยด้วยซึ่งศัตรูที่ถูกยิงอยู่นี้นะครับจะถูกดูด Energy ทั้งหมดและทุกครั้งที่ดูดซับ Energy ของฝ่ายศัตรูมานะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage skill ก็จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Energy ที่ดูดซับมานี้นะครับจะถูกแปลงเป็น Energy ให้กับตัวเอง skill ที่สองเมื่อโจมตีแบบธรรมดานะครับจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสร้างลูกธนูขึ้นตรงหน้าฝ่ายตัวละครนะครับที่อยู่ใกล้ที่สุดทำให้ศัตรูนะครับจะได้รับ damage กายภาพ สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ และทุกครั้งที่โจมตีโดน monster หนึ่งตัวนะครับจะฟื้นฟู Max Energy ให้กับตัวเองได้ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามเมื่อโจมตีธรรมดาสามครั้งนะครับจะยิงลูกธนูห้าดอกยิงไปในรูปแบบกระจายนะครับโดยแต่ละดอกนั้นนะครับจะทำ damage กายภาพ หนึ่งร้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกระเด็นออกไปเล็กน้อยและศัตรูที่ได้รับ damage เป็นครั้งที่สองนะครับ damage กายภาพจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ skill ที่สี่ในระหว่างการต่อสู้นะครับเมื่อสะสม Energy รวม ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย จะทับซ้อนสถานะ Light Gale ซึ่งสถานะ Light Gale ในแต่ละขั้นนั้นนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่เจ็ด Phreeoni ธาตุน้ำตัวเนี้ยส่วนตัวฉันชอบมากเลยนะค่อนข้างที่จะป่วนศัตรูได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ skill ที่หนึ่งทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับเข้าสู่สถานะหลับไหลต่อเนื่องห้าวินาทีซึ่งศัตรูที่อยู่ในสถานะหลับไหลนี้นะครับจะได้รับ damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองสามารถทำให้ฝ่ายเราที่อยู่ใกล้ Phreeoni นะครับได้รับ damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเวทขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สามเมื่อโจมตีธรรมดาสี่ครั้งนะครับจะทำให้ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดติดสถานะไว้หมายความว่าทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แต่จะไม่ได้รับ damage กายภาพใดๆนะแต่ถ้าโดน damage เวทนะครับจะได้รับเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สี่ก็จะ warp ไปที่ไหนก็ได้นะครับถ้าเกิด warp มาหาตัวละครฝั่งเรานะครับจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด warp ไปยังฝ่ายศัตรูนะครับศัตรูรอบๆตัวเนี่ยก็จะติดใบ้สองวินาทีตัวที่แปด Turtle General ธาตุน้ำ skill ที่หนึ่งยิงลูกบอลน้ำสิบลูกไปยังศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวเองมากที่สุดนะครับซึ่งแต่ละลูกนั้นนะฮะจะสร้างเป็น damage เวทค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะ skill ที่สองเมื่อโจมตีธรรมดานะครับจะมีโอกาส สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างเสาน้ำใต้เท้าฝ่ายศัตรูที่อยู่ใกล้สุดสี่ตัวโดยเสาน้ำแต่ละต้นนั้นนะครับจะสร้างเป็น damage เวทเข้าไปอีกนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามเมื่อโจมตีธรรมดาห้าครั้งนะครับก็จะปล่อยคลื่นยักษ์พุ่งเข้าโจมตีฝ่ายศัตรูที่อยู่หน้าสุดทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยกระเด็นออกไปได้อีกด้วยพร้อมทั้งทำให้ศัตรูตัวนั้นนะครับได้รับ damage เวทเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สี่หลังการต่อสู้เริ่มขึ้น สิบสี่ วินาทีนะครับพลังโจมตีเวทก็จะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และบอลน้ำนะครับจะสร้าง damage เป็นวงกว้างเป็นเวลา สิบ วินาทีตัวที่เก้า Orc Hero ธาตุดิน skill ที่หนึ่งสร้างโล่คุ้มกันให้กับตัวเองได้ในขณะที่มีโล่คุ้มกันนี้อยู่นะครับจะเป็นอมตะด้วยนะแล้วก็ฮิวเลือดให้กับตัวเองได้ด้วยถือว่าเป็นตัวแทงที่โหดมากๆเลยนะครับ skill ที่สองหลังจากที่ถูก damage ถึงตายนะครับจะฮิวเลือดเท่ากับ max เอช พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีและในระหว่างนี้นะครับจะเป็นอมตะด้วย skill ที่สามเมื่อโจมตีธรรมดานะครับจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยติด stun นาน สอง วินาทีนะครับ skill ที่สี่ใช้เลือดของตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขว้าง Orc Baby ใส่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดและทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติด stun สาม วินาทีและ Orc Baby ที่ขว้างออกไปนั้นนะครับจะมีเลือดเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Orc Hero และมีพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตัวที่สิบเท้ากังขาธาตุดิน skill ที่หนึ่งในพื้นที่ที่มีศัตรูหนาแน่นที่สุดนะครับก็จะโดนคลื่นเสียงเวทมนต์ซึ่งคลื่นเสียงเนี่ยก็จะขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆศัตรูที่อยู่ในขอบเขต skill นี้นะครับก็จะโดน damage เวทสี่ครั้งโดยครั้งสุดท้ายนะครับก็จะระเบิดเป็นวงกว้างและทำให้ศัตรูเนี่ยติดใบ้นานห้าวินาทีเลยทีเดียวนะครับ skill ที่สองเมื่อโจมตีธรรมดานะครับจะมีโอกาส ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถฮิวเลือดให้กับฝั่งเราที่มีเลือดต่ำสุดได้ด้วยนะครับและทำให้ monster ฝ่ายศัตรูเนี่ยลดการฟื้นฟู Energy ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วย skill ที่ สาม เมื่อโจมตีธรรมดา สาม ครั้งนะครับจะสุ่มโจมตีศัตรูที่ไม่ติดสถานะโดยจะโจมตีเป็น damage เวทนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ติดสถานะอ่อนแอด้วยซึ่งในสถานะอ่อนแอนี้นะครับศัตรูจะโดน skill หรือ ulti เนี่ยแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะใบ้อีก สาม วินาทีนะครับ skill ที่ สี่ หลังจากโจมตีธรรมดา แปด ครั้งนะครับจะลดพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทของศัตรูลงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและตัวสุดท้ายที่อยู่ในระดับ tier เอส เอส นั้นนะครับก็จะเป็น Golden Bug หรือแมงทองนั่นเอง skill ที่ หนึ่ง จะสาดกรดเข้มข้นนะครับปกคลุมครึ่งสนามของศัตรูศัตรูที่อยู่ในพื้นที่กรดนี้นะครับจะโดนลดพลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเวทลง ยี่สิบ วินาทีแล้วก็จะโดน damage อย่างต่อเนื่องทุกวินาทีเลยนะฮะ skill ที่ สอง เมื่อโจมตีธรรมดานะครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีแบบกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายตัวนั้นนะครับและทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะ burn ด้วยนะคือจะโดน damage อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับส่วนเป้าหมายที่อยู่ในสถานะ burn อยู่แล้วนะครับจะโดน damage กายภาพแรงขึ้นไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill ที่ สาม เมื่อโจมตีธรรมดานะครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีแบบกายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะพร้อมทั้งลด damage ของศัตรูทั้งหมดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สี่ศัตรูที่อยู่ในสถานะ debuff นะครับจะโดน damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับเรามาดูตัวละครที่อยู่ในระดับ tier S กันบ้างดีกว่าเนาะตัวแรก Angeling ธาตุน้ำตัวนี้เราจะได้รับมาฟรีจากการเติมเงินครั้งแรกเนาะถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะฮะ skill ที่ หนึ่ง สามารถฮิวเลือดให้กับฝ่ายเราได้แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับฝ่ายเราได้ด้วยนะครับ skill ที่ สอง สามารถอัญเชิญตุ๊กตาโพลิ่งน้ำหนึ่งตัวนะครับมายืนข้างๆตัว monster ฝ่ายเราที่มีเลือดน้อยที่สุดเมื่อตุ๊กตาดังกล่าวลงสู่สนามนะครับจะฮิวเลือดให้กับฝ่ายตัวเองที่อยู่ใกล้ๆและจะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อีกด้วยนะครับซึ่งตุ๊กตาโพลิ่งน้ำนี้นะครับจะอัญเชิญได้สูงสุด สาม ตัวนะ skill ที่ สาม เมื่อโจมตีแบบธรรมดานะครับจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่มอัญเชิญตุ๊กตาโพลิ่งดินไปอยู่ที่ด้านหลังของฝ่ายศัตรูนะครับซึ่งตุ๊กตาโพลิ่งดินนี้นะครับสามารถยั่วยุศัตรูได้นาน สาม วินาทีและศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยจะได้รับ damage เวทเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สี่ เพิ่มเอฟเฟกต์รักษาทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฮิวแรงขึ้นอ่ะเนาะและการฮิวนี้นะครับถ้าเกิดมันเกินไปเนี่ยก็จะแปลงเป็นโล่ได้ด้วยนะตัวที่ สอง Knight of Windstorm ธาตุน้ำสามารถแช่แข็งศัตรูได้ สาม วินาทีนะครับและ skill นี้เนี่ยจะเกิดพายุน้ำแข็งออกมาโจมตีได้ด้วยซึ่งพายุน้ำแข็งนี้นะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยความเร็วในการโจมตีและการเคลื่อนไหวลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่ สอง สามารถลบล้าง debuff ของตัวเองทั้งหมดได้ด้วยนะครับและยังสามารถสร้างโล่คุ้มกันให้กับตัวเองได้ต่างหาก skill ที่ สาม เพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะครับ สี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อศัตรูถูก damage จาก skill นี้นะครับความเร็วโจมตีจะลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สี่ทำให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในขอบเขตลูกพัดด้านหน้านะครับจะถูกดูดมาตรงหน้าและถูกขัดจังหวะพร้อมกับโดน damage เวทอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่สาม Vesper ธาตุลม skill ที่หนึ่งยิงกระสุนปืนใหญ่ต่อเนื่องห้านัดใส่ตัวละครศัตรูแบบสุ่มนะครับหากกระสุนโจมตีศัตรูตัวเดิมนะครับตัวนั้นก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองเมื่อเลือดของ Vesper นะครับมีมากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage กายภาพจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ speed จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ skill ที่สามเมื่อโจมตีแบบธรรมดานะครับจะมีโอกาส สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูทั้งหมดที่อยู่รอบๆตัว Vesper นะครับพลังป้องกันลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ skill ที่สี่เมื่อโจมตีแบบปกติ ห้า ครั้งนะครับจะชาร์จพลัง สี่ วินาที ซึ่งในช่วงที่ชาร์จนี้นะครับจะได้รับ damage ลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังชาร์จพลังเสร็จนะครับจะฟื้นฟู Max Energy ให้กับตัวเองได้อีกด้วย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถฮิวเลือดให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ Vesper ทำได้นะครับตัวที่สี่ Baphomet ธาตุลม skill ที่หนึ่งเข้าสู่สถานะรวมพลัง สี่ วินาทีนะครับหมายความว่าไอตอนที่ง้างที่มันจะปล่อย ulti นั่นแหละครับซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเนี้ย damage ที่ได้รับจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และต้านทานเอฟเฟกต์ควบคุมได้อีกด้วยเมื่อรวบรวมพลังเสร็จแล้วนะครับจะโจมตีศัตรูในรูปแบบกระจายนะครับซึ่ง damage อ่ะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะส่วน damage ที่ตัวเองได้รับในช่วงรวมพลังนั้นนะครับจะฮิวเลือดให้กับตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองในขณะที่บาโฟเมตยังมีชีวิตอยู่นะครับจะฮิวเลือดให้กับฝ่ายเราตัวที่มีเลือดน้อยที่สุดได้ด้วยนะ skill ที่สามเมื่อโจมตีแบบธรรมดานะครับจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติด stun ได้ด้วย สอง วินาที และฮิวเลือดให้กับตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่บาโฟเมตทำได้นะครับ skill ที่สี่จะทำเครื่องหมายใส่ศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุด ยี่สิบ วินาทีนะครับโดยตัวละครที่มีเครื่องหมายนี้อยู่นะครับในขณะที่บาโฟเมตได้รับ damage จะเสียเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่บาโฟเมตได้รับหากศัตรูที่มีเครื่องหมายนี้ตายไปแล้วนะครับบาโฟเมตจะได้รับ damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศัตรูเลือดยิ่งต่ำ damage ที่ทำก็จะยิ่งสูงขึ้นโดยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวที่ห้าโอซิริสธาตุลม skill ที่หนึ่งพุ่งไปยังฝ่ายศัตรูที่มีหนาแน่นที่สุดนะครับและดูดศัตรูเข้าสู่หลุมดำพร้อมทั้งระเบิดสร้าง damage เป็นกายภาพ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งทำให้ศัตรูเนี่ยพลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเวทลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในขณะโจมตีแบบธรรมดานั้นนะครับจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวเองเนี่ยติด stun skill ที่สองขณะที่โจมตีธรรมดาอยู่นะครับจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทุบลงไปที่พื้นทำ damage เป็นรูปแบบกระจายนะครับจำนวน ห้า ครั้งด้วยกันซึ่งในช่วงเวลาใช้ skill นี้นะครับจะไม่ได้รับ damage ใดๆเลยทั้งสิ้นนะ skill ที่สามเมื่อโจมตีธรรมดา ห้า ครั้งนะครับจะสร้าง damage เวทกายภาพให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด สี่ร้ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันจะได้รับสถานะ stone ด้วยนะครับก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวใดๆได้แต่จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ skill ที่สี่ขณะที่โอซิริสยังมีชีวิตอยู่นะครับในทุกวินาทีเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับโดยเพิ่มพลังโจมตีได้สูงสุดที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโอซิริสตายไปแล้วนะครับก็ยังคงตัวเลขที่เพิ่มเอาไว้ด้วยนะตัวที่หก Mistress skill ที่หนึ่งชาร์จพลังและพุ่งไปยังฝ่ายศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับพร้อมทั้งลดพลังป้องกันเวทของศัตรูตัวนั้นลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินาที skill ที่สองเมื่อโจมตีธรรมดาสี่ครั้งนะครับจะทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยสุ่มได้รับ damage เวท สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเนี่ยจะทำให้ศัตรูสองตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับได้รับ damage เวทไปด้วยนะ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับฝ่ายเราหนึ่งตัวละครนะครับโดยจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในขณะเดียวกันนั้นนะครับทุกวินาทีเนี่ยจะฮิวเลือด สามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดได้ด้วยนะครับ skill ที่สี่หลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้นสามวินาทีนะครับจะสร้างโล่คุ้มกันในพื้นที่ครึ่งสนามในฝ่ายตัวเองอยู่นานสิบวินาทีเลยนะครับซึ่งในระหว่างนี้นะครับ unit ฝ่ายตัวเองที่อยู่ในขอบเขตนี้นะจะได้รับโล่ดูดซับ damage สูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและทำให้ unit เหล่านี้นะครับต้านทานต่อ damage เวทและ speed เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่เจ็ด Dark Snake Lord ธาตุดิน skill ที่หนึ่งขว้างกระป๋องพิษใส่ศัตรูที่มีเลือดสูงที่สุดหลังจากนั้นนะครับจะจุดระเบิดพิษทำ damage เป็นกายภาพ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะนี้นะครับ skill ที่สองเมื่อได้รับ damage นะครับจะทำให้ตัวละครที่มีเลือดสูงสุดเนี่ยได้รับ damage กายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ติดสถานะ Poison หนึ่งขั้นด้วยนะ Poison หมายถึงสถานะไร้ damage นั่นเองนะครับ skill ที่สามนะครับหลังเริ่มการต่อสู้ห้าวินาทีจะทำการระเบิด Poison โดยสร้างเป็น damage กายภาพนะครับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม stack อีกสองขั้นนะครับของสถานะ Poison นะ skill ที่สี่ในขณะที่ Dark Snake Lord ยังมีชีวิตอยู่นะครับศัตรูที่ติดสถานะ Poison อยู่เนี่ยจะได้รับ damage กายภาพเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดเอฟเฟกต์รักษาลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้นะครับหาก Dark Snake Lord ตายไปสถานะตรงนี้ทั้งหมดก็หายไปด้วยนะครับตัวที่แปด Eddga ธาตุไฟหรือพี่เสือนั่นเองนะ skill ที่หนึ่ง heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่ตัวเองเสียไปทันทีนะครับและเพิ่มความเร็วโจมตีขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบสอง วินาที skill ที่สองเมื่อเลือดลดลงเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะยกเลิกเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดบนตัวได้ด้วยนะครับและ damage ทั้งหมดที่ตัวเองได้รับเนี่ยลดลงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สิบสอง วินาที skill ที่สามหลังจากที่ใช้ skill Ender นะครับจะทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยได้รับ damage กายภาพ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สี่เมื่อถูกโจมตีธรรมดาห้าครั้งนะครับจะทำ damage กายภาพให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะ หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะเดียวกันนี้นะครับจะขโมยพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวททั้งหมดของศัตรูได้ด้วยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าเป็นตัวแทงที่ดีรองจาก Orc Hero เลยนะฮะตัวที่เก้า Dracula ธาตุไฟ skill ที่หนึ่งทำให้ศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุดสองตัวนะครับได้รับ damage กายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์และทุกๆครั้งที่เราฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัวนะครับจะฟื้นฟู Max Energy ให้กับตัวเองได้ด้วย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองหลังโจมตีธรรมดาห้าครั้งนะครับจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี สิบสามเปอร์เซ็นต์และถ้าหากตัวละครของฝ่ายตัวเองตายนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองถาวร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามเมื่อโจมตีธรรมดาสี่ครั้งนะครับแต่เป็นการโจมตีแบบไม่ใช่ skill นี้นะจะโจมตีธรรมดาใส่ศัตรูต่อเนื่องสามครั้งอย่างรวดเร็วและทุกครั้งที่โจมตีแบบธรรมดานี้นะครับจะทำ damage พิเศษแบบกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สี่เมื่อเอฟเฟกต์ buff ของ Bloody Baron นะครับทับซ้อนถึงสี่ขั้นจะสามารถยกเลิกเอฟเฟกต์ควบคุมทั้งหมดในตัวได้ด้วยและเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเองได้อีกนะครับและ skill Blood Burst ในครั้งถัดไปนะครับจะเพิ่ม damage สุดท้ายขึ้นไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวที่สิบ Lord of Death ธาตุไฟ skill ที่หนึ่งสามารถสร้างโล่ให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับต่อเนื่องสิบวินาทีและฝ่ายเราที่มีโล่อยู่นี้นะครับจะเพิ่มดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ที่สองเมื่อเลือดลดลงจนต่ำกว่า แปดสิบ นะครับหรือได้รับผล debuff เนี่ยจะสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดสองตัวละครและลดพลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเวทลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ที่สามเมื่อถูกโจมตีสี่ครั้งนะครับจะฮิวเลือดให้กับตัวละครฝ่ายเราที่มีเลือดต่ำที่สุดนะฮะยิ่งเลือดของ Lord of Death มีต่ำมากเท่าไหร่การฮิวก็จะยิ่งสูงมากเท่านั้นนะฮะโดยเพิ่มได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะและตัวละครฝ่ายเราที่ได้รับการฮิวนี้นะครับ damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที skill ที่สี่เมื่อถูกโจมตีธรรมดานะครับจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะยกโล่ขึ้นมานะฮะในระหว่างที่ถือโล่นี้อยู่นะครับจะต้านทาน skill ควบคุมและลด damage ได้ด้วย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมกับฟื้นฟู Energy ให้กับตัวเองได้อีกนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์และในระหว่างการถือโล่อยู่นะครับหากใช้ skill Blood Legend เนี่ยจะยุติการถือโล่ทันทีเลยนะและตัวสุดท้ายในระดับ Tier S นะครับก็คือ Gloom Under Night ธาตุไฟ skill ที่หนึ่งจะโจมตีศัตรูตัวที่ติดสถานะ Nightmare Mark สูงสุดนะครับโดยจะสร้าง damage เวท สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับและทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะ Nightmare Mark หนึ่งขั้นในขณะเดียวกันหากศัตรูตัวนั้นนะครับมี Nightmare Mark อยู่สามขั้นขึ้นไปเนี่ยศัตรูตัวนั้นก็จะโดนใบ้หกวินาทีแต่ถ้าเกิดมี Nightmare Mark ห้าขั้นนะครับจะยกเลิกสถานะ Nightmare Mark ทั้งหมดของศัตรูทันทีนะครับและ skill นี้ damage จะแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองเมื่อโจมตีธรรมดาสองครั้งนะครับจะโจมตีแบบ combo สามครั้งด้วยกันและการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับศัตรูก็จะติด Nightmare Mark หนึ่งขั้นซึ่ง Nightmare Mark นี้นะครับจะสะสมได้สูงสุดห้าขั้นด้วยกันในทุกขั้นนะครับจะทำให้ damage เวทของ skill นี้นะครับแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามหลังเริ่มต่อสู้ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับจะโจมตีตัวละครที่อยู่แถวหลังสุดโดยทำ damage เวทอยู่ที่ สามามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะ Nightmare Mark สามขั้น และเมื่อตัวละครฝ่ายเราถูกฆ่าไปนะครับในขณะที่ Gloom Under Night ยังอยู่เนี่ยจะทำให้คนที่ฆ่าฝ่ายเรานั้นนะครับติดสถานะ Nightmare Mark สี่ขั้น skill ที่สี่ หลังเริ่มต่อสู้ทุกๆสิบวินาทีนะครับจะอัญเชิญ Flame Clone หนึ่งตัวก็คือร่างแยกนั่นเองนะครับซึ่งร่างแยกเนี้ยจะเอาคุณสมบัติต่างๆของตัวจริงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยร่างแยกนี้นะครับจะโจมตีแบบธรรมดาเท่านั้นนะแต่จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถใบ้ศัตรูได้ด้วยนานสี่วินาทีและนี่ก็คือตัวละครระดับ Tier เอส เอส กับ Tier S ทั้งหมดนะครับขอแนะนำว่าใครที่มีตัวละครในระดับ Tier เอส เอส อยู่นะครับปั้นใช้ได้ยาวๆยัน end game เลยนะส่วนตัวละครในระดับ S เนี่ยนายอาจจะใช้แบบสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับแล้วแต่สถานการณ์เนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะสุดท้ายนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับ tierlist ตัวละครนี้นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะหรือใครที่อยากจะแนะนำตัวละครที่นอกเหนือจากนี้นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้เช่นกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไปละ